สวัสดีครับ ผมนายธวัชชัย ชมภูวัง นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เขตพื้นที่ภาคพายัพจังหวัดเชียงใหม่ แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้กับผมจะออกมานำเสนอ โปรเจกต์ การควบคุมประตูโดยใช้ RFID ขอเชิญดูได้เลยครับ เมื่อเราป้อนไฟ 5 โวลต์ให้กับวงจรนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนำคีย์การ์ดมาทาบตรงเครื่องรับ RFID นะครับ จะสังเกตได้ว่าจะสวิตช์ LED จะติดนะครับ คือการเปิดประตูนะครับ เมื่อเราเปิดประตูเสร็จแล้วนะครับนำคีย์การ์ดออกนะครับ จากนั้นเราก็ปิดประตูจากทางด้านในห้องของเรานะครับ โดยการกดปุ่มนี้ครับ หลอด LED ก็จะดับนะครับ และเมื่อเราต้องการจะออกจากห้องนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทาบคีย์การ์ดนะครับ ก็กดปุ่ม Open นะครับ หลอด LED ก็จะติดสว่างแบบนี้นะครับ จากนั้นเมื่อเราอยู่นอกห้องเสร็จแล้ว เราก็ปิดสวิตช์ตัวเดิมนะครับ เพื่อที่จะให้ประตูมันล็อกเหมือนเดิมนะครับ และเมื่อเราเอาคีย์การ์ดมาทาบอีกครั้งหนึ่งหลอด LED ก็จะติดนะครับ เหมือนเดิมครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเรานำทำบัตรหายหรือ เราต้องการเปลี่ยนบัตรใหม่นะครับ เราทำการกดปุ่ม save นะครับ คือเหมือนกับเราเซฟคีย์การ์ดใหม่นะครับ โดยกดปุ่ม save ค้างไว้ แล้วนำคีย์การ์ดมาทาบตรงเครื่องรับ RFID นะครับ หลอดไฟก็จะติดปุ๊บหนึ่งนะครับ นี่คือจำบัตรแล้วนะครับ แล้วก็นำคีย์การ์ดมาทาบครับ มันก็จะติดสว่างแบบนี้นะครับ บัตร A นี่ก็คือบัตรที่ถูกต้องนะครับ แล้วสวิตช์ก็ LED on ก็จะติดนะครับ แต่เราลองมาดูบัตรผิดนะครับ บัตร B ก็คือบัตรที่ไม่ได้ทำการ save password ไว้นะครับ หลอดไฟ LED on ก็จะดับลงนะครับ แล้วเมื่อเราต้องการทำให้บัตร B เป็นบัตรที่ถูกต้องนะครับทำการกดปุ่ม save ค้างไว้ครับ แล้วนำบัตร B เข้าทาบครับ LED ตรง save ก็จะขึ้นปุ๊บหนึ่งนะครับ แล้วบัตร A ก็จะใช้การไม่ได้นะครับ ครับ บัตร A ก็ใช้การไม่ได้นะครับ แล้วพอนำบัตร B เข้ามาใส่นะครับ บัตร B ก็จะเป็นบัตรที่ถูกต้องนะครับ และเมื่อเรานำคีย์การ์ดมาทาบไปตรงนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าไฟจะติด แล้วก็จะมีวงจรขับรีเลย์อยู่ข้างในนะครับ เพื่อให้เรานำต่อไปใช้งานอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นเราจะนำไปต่อกับประตูแม่เหล็กนะครับ เลยเราจะต่อผ่านตรงนี้นะครับ เมื่อรีเลย์ on เมื่อไฟติด on รีเลย์ก็จะขับ แรงดันออกมาตรงนี้นะครับ เพื่อที่ให้เราเอาไปต่อใช้งานกับประตูแม่เหล็ก หรือแล้วแต่ท่านจะ เอาไปดัดแปลงใช้กับอย่างอื่นนะครับ นี่ก็คือการแสดงว่าแบตเตอรี่ต่ำนะครับ เพราะว่าถ่าน1ก้อนมีไฟอยู่ 1.5 โวลต์นะครับ ครับผมได้ทำการ ตรวจเช็คไฟที่ต่ำกว่า 2 โวลต์นะครับ เมื่อไฟต่ำกว่า 2 โวลต์ dot LED แบตโลก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ ครับ นี่ก็คือการนำเสนอโปรเจกต์เครื่องควบคุมประตูโดยใช้ RFID นะครับกับผม ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ